หนึ่งหนึ่งสอง
เอาละครับในสนามโอ้โหกำลังเข้มข้นนะครับ วันนี้เดิมพันหนึ่งหมื่นบาทเออ ระหว่างผู้ใหญ่รัชนีกับผู้ใหญ่คำพุนนะครับอ่าเอาโดนยาวเลยครับโอ้โห ไปแล้วเมสซี่เมสซี่เมสซี่ไปแล้วโรนัลโด โอเว่นโอเว่น ไมเคิลฮานโอ้โห เอาละโอ้โหโอ้โห เอาไปละโอ้โหสุดยอดเลยครับเอากาก้าโอ้วันนี้เขาเรียกกาก้าลงมาแล้วโอ้โหวันนี้มีทีมรบละลาแล้วครับ กาก้าเอากาก้า เลี้ยงเลี้ยงเลี้ยงหลบหลบยิงครับโอ้โห นี่แหละครับเทคนิค เน้นสนับสนุนนะครับน้องๆนักกีฬาสุดยอดมากเล่นด้วยความเต็มใจครับ ไม่เน้นความรุนแรง เน้นทักษะและลีลา สวัสดีครับผู้ช่วยคนใหม่ครับคนสวยใจดี เอาละครับเป็นลูกเตะเจครับโดนไปแล้วครับโดนแล้วครับโอ้โห บาดนิดเดียวครับ เออ สุดอ๋อ เอาหนักนิดล้มหน่อยครับเออจับมือกันลุกขึ้นเนาะ อ่าฟังกรรมการนะครับ ฟังกรรมการนะครับเป็นใหญ่สุด รู้สึกจะเป็นลูกทุ่มลูกฟาวครับ เอาละครับเออเป็นลูกกินเปล่าโดนไปแล้วครับโอ้โห ไปแล้วเมสซี่เมสซี่จี้แล้วเมสซี่ยิงโอ้โห
เยี่ยมมากเพลงเยี่ยมมาก
เกือบไปแล้วครับอืมไม่ธรรมดา เมสซี่เจ ชนาทิพย์สงกสิน ต่อไปเป็นลูกเตะมุมนะครับของผู้ใหญ่บัญชานะครับอ่าผู้ใหญ่บัญชาเตะมุมโยนมาครับไปผู้ผู้ใหญ่กระพุนดงครับ อันนี้ซ้อมไว้นะครับเผื่อท่านในอำเภอมา เอาละครับอ่าจะเตะลูกหน้าประตู จากแพทย์ประจำตำบลนะครับอ่าแพทย์พรชัยนะครับ เตะออกจากประตูมานะครับ อ่า โอ้โหผู้ใหญ่บัญชาเลี้ยงนะครับผู้ใหญ่บัญชา ผู้ใหญ่บัญชาเลี้ยงบอลอยู่ครับช่วงนี้หลบอยู่โอ้ผู้ใหญ่บัญชาเพียวหน้าดูเลยครับผู้ใหญ่บัญชาโอ้โห ผู้ใหญ่บัญชาหลบหน้าดูเลยครับเนี่ย ไปละ เอาผู้ใหญ่กระพุน ผู้ใหญ่กระพุนว่าไงครับ เพียวหน้าดูเลยครับ อายุสามสิบแปดยิงครับโอ้โห นิดเดียวครับ ข้ามคานไปหน่อย เอาใหม่ครับเริ่มใหม่
เร็วหน่อยเร็วหน่อยเตะแบ็กอ่ะ
เอาแล้วครับทีมมาราคิมี่อ่าหมูป่า เออเอาแล้วครับ ผู้ใหญ่ประชาลูกบอลอยู่ผู้ใหญ่ประชา ผู้ใหญ่กระปุนว่าไงครับเออผู้ใหญ่กระปุนกำลังหลอกล่ออยู่ โอ้โห ไปแล้วครับ ไปแล้วครับผู้ใหญ่หมู่หนึ่ง ยิงครับโอ้โห สุดยอดเลยครับอ่า ตัวนี้รู้สึกจะเป็นตัวเป็นผู้ช่วยพิทักษ์ลงแล้วในสนาม เจอกับท่านนายอำเภอ ตอนบ่ายนะครับเอ่อคู่เอกพิเศษ
ไปเบิ้ล ไปเลยขึ้นมาเลย
รอรับชมนะครับวันนี้ ขอบคุณนะครับผู้นำท้องที่ผู้นำท้องถิ่น ผู้ใหญ่ ผู้ช่วยทุกหมู่นะครับเนาะเออช่วยกันนะครับเออ เราเป็นเจ้าภาพอย่างน้อยๆเรา วันนี้เราเป็นตัวแทนท่านกำนัน วันนี้ สั่งสวปรับห้าร้อยท่านใดไม่มา ฮ่าฮ่าผู้เล่นนะครับ หัวหน้าฟังครับปรับสัญญาณให้หน่อยคือมันกึกกึกกักกัก เอาละครับในสนามเริ่มนะครับโอ้โห หนักนิดเบาหน่อยจับมือกันยกขึ้นครับเออเนาะขอโทษขออภัย ไม่เป็นไรครับ ขอกันกินเยอะกว่านั้นเอาละครับเป็นลูกตั้งเตะนะครับอ่า เป็นจุดโทษนะครับ เข้าไม่เข้า ลูกละหนึ่งหมื่นบาทจะเข้าไหมจริงนะครับโอ้โห ไปแล้วครับ เมสซี่เมสซี่โรนัลโดโรนัลโด โอ้โห บอบบี้แฮม โอ้โห หนักนิดเบาหน่อย อภัยให้กันนะครับเนาะเออจับมือกัน น้ำใจนักกีฬา แพ้ชนะไม่เป็นไรเน้นที่น้ำใจรักกันนะเอาละครับเริ่มนักกีฬา ขอบคุณครับเออรู้สึกเสียงหล่อขึ้น ขอบคุณทางหัวหน้าฟาง ครูเบนเออพออยากชวดเลยพออยากเขียนได้หัวหน้าเอาละครับแบ็คแฮมแบ็คแฮมมาแล้วแบ็คแฮม โอเว่นเออเอาไลแอนกิกเอาไลแอนกิกไปไหนไลแอนกิก เมสซี่เมสซี่มาแล้วเมสซี่ เมสซี่มาแล้วเมสซี่หลบโอ้โห โรนัลโดเห็นไม่ไหวเตะออกครับเออ เอาละครับเป็นตัวเปเล่ลงนะครับเออเปเล่ในตำนานยุค เก้าสิบ ว่าวันนี้ไม่เสียงหล่อ ขอบคุณ ครูเบนหัวหน้าฟาร์มยิงแล้วครับโอ้โหเข้าไหมเข้าไหมโอ้โห สุดยอดเลยครับประตูลูกนี้โอ้โห